ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติ ความเมตตาและความเป็นสิริมงคลจากพระพุทธเจ้าจงประสบแต่ท่าน สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีสี่ครึ่ง ท่านผู้ชมครับ เทคโนโลยีในการที่จะดำลงสู่ใต้น้ำใต้ท้องทะเลลึกในระดับ สองร้อย เมตรนั้น มนุษย์เพิ่งจะพัฒนาได้เมื่อไม่กี่สิบปีมานี้เอง และในระดับความลึก สองร้อย เมตรนั้น มนุษย์พบว่าใต้ท้องทะเลมีความมืดปกคลุมอยู่ และความมืดนี้จะเกี่ยวพันอะไรกับการพิสูจน์ถึงความมีอยู่จริงของพระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงสรรสร้างสรรพสิ่งทั้งในโลกและจักรวาล ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมสารคดีชุดมหัศจรรย์ผู้สร้างตอนความมืดในท้องทะเลได้เลยครับ
ความมหัศจรรย์แห่งผู้สร้าง ความมืดใต้ท้องทะเล และคลื่นใต้น้ำ บทที่สิบสี่ อันนูร บัญญัติที่สี่สิบ ความว่า หรือเปรียบเสมือนความมืดมนทั้งหลายในท้องทะเลลึก มีคลื่นซ้อนคลื่นท่วมมิดตัวเขา และเบื้องบนของมัน ก็มีเมฆหนาทึบซ้อนกันชั้นแล้วชั้นเล่า เมื่อเขาเอามือของเขาออกมา เขาแทบจะมองไม่เห็นมัน และผู้ใด ที่อัลลอฮ์ไม่ทรงทำให้เขาได้รับแสงสว่าง เขาก็จะไม่ได้รับแสงสว่างเลย จากกุรอานบทนี้จะพบว่า อันดับแรก กุรอานได้กล่าวถึงความมืดใต้ท้องทะเล ต่อมาก็คือเรื่องคลื่นใต้น้ำและคลื่นบนผิวน้ำ อันดับสุดท้ายคือ เมฆที่อยู่บนสุด ประเด็นสำคัญก็คือ ความมืดที่อยู่ล่างสุดใต้ท้องทะเล ซึ่งข้อมูลความจริงข้อนี้ มนุษย์เพิ่งจะค้นพบและประจักษ์เมื่อไม่นานมานี้เอง จากการศึกษาโดยองค์ความรู้ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยในปัจจุบัน เพิ่งจะค้นพบว่า ตั้งแต่ระดับความลึกที่ สองร้อย เมตรลงไป ก็เกือบจะไม่มีแสงสว่างอยู่เลย และในระดับความลึกมากกว่าพันเมตรลงไปนั้น จะมีแต่ความมืดสนิท หากไม่มีอุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัย ทำงานใต้ท้องทะเลลึกได้แล้ว ก็คงเป็นไปไม่ได้เลย ที่มนุษย์จะสำรวจพบความมืดมิดใต้ท้องทะเลได้ และหากไม่มีอุปกรณ์ใดๆช่วยเลย เราก็จะดำน้ำได้ลึกสุดไม่เกิน เจ็ดสิบ เมตร ซึ่งในระดับความลึกนี้ก็ยังคงมีแสงสว่างอยู่ และยังไม่มีความมืดมิดใดๆ ฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์ในช่วงศตวรรษที่เจ็ดที่คัมภีร์อัลกุรอานถูกประทานลงมาจะสัมผัสรับรู้ได้ถึงความมืดมิดใต้ท้องทะเล ประเด็นที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งที่ได้จากคัมภีร์อัลกุรอานบทนี้ นอกจากข้อมูลเรื่องความมืดมิดใต้ท้องทะเลลึก ยังได้เปิดเผยให้เราทราบถึงเรื่องของคลื่น ที่นอกจากจะมีอยู่บนผิวน้ำทะเลแล้ว ยังมีคลื่นอีกชนิดหนึ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ ความจริงเรื่องคลื่นใต้น้ำนี้ นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะค้นพบเมื่อไม่นานมานี้เองว่า มีคลื่นที่ซ้อนกันอยู่ในระดับความลึกต่างๆ ที่มีความหนาแน่นของน้ำทะเลที่แตกต่างกัน คลื่นใต้น้ำนี้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่เราสามารถตรวจวัดได้จากการศึกษาระดับอุณหภูมิ และระดับความเค็มที่เปลี่ยนไปณบริเวณใดบริเวณหนึ่ง นอกจากเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับทะเลแล้ว คัมภีร์อัลกุรอานบทนี้ ยังกล่าวถึงคุณลักษณะของเมฆไว้อย่างชัดเจนว่า หนาทึบ ซ้อนกันชั้นแล้วชั้นเล่า ในขณะที่มนุษย์ในสมัย หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อนนั้น ขึ้นไปสูงได้แค่ยอดเขา ไม่มีบอลลูนหรือเครื่องบินใดๆ ที่จะขึ้นไปสำรวจเมฆได้เหมือนอย่างเช่นในปัจจุบัน เพิ่งไม่กี่ปีมานี้เองที่มนุษย์ขึ้นไปถึงชั้นบรรยากาศต่างๆ ได้ด้วยเทคโนโลยีที่ประดิษฐ์ขึ้นในปัจจุบัน และประจักษ์ถึงข้อมูลความจริง ที่คัมภีร์อัลกุรอานได้กล่าวไว้แล้วเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน ข้อมูลความจริงสามประการนี้คือ หนึ่ง ความมืดมิดใต้ท้องทะเล สอง คลื่นใต้น้ำ สาม เมฆหนาทึบซ้อนกันเป็นชั้น ที่คัมภีร์อัลกุรอานเปิดเผยออกมาเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน ในขณะที่มนุษย์เรายังไม่มีความสามารถสำรวจใต้ทะเลลึก หรือขึ้นไปบินบนฟ้าได้ แน่นอน ย่อมเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า คัมภีร์อัลกุรอานนั้นเป็นพระดำรัสของพระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งมวล
ท่านผู้ชมครับ มนุษย์เพิ่งจะพัฒนาเทคโนโลยีและได้รับรู้ถึงความมืดใต้ท้องทะเลเมื่อไม่กี่สิบปีมานี้เอง แต่ความจริงข้อนี้ อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า ได้ทรงบอกให้เราทราบในคัมภีร์อัลกุรอานเมื่อพันกว่าปีก่อนมาแล้ว นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจน ถึงความเป็นพระผู้สร้างของพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกและจักรวาล สรรพสิ่งทั้งหลายไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยความบังเอิญ แต่เมื่อเราได้คิดได้ใคร่ครวญได้พิจารณา เราก็จะสามารถพิสูจน์ได้ ถึงการเกิดขึ้นจากการสร้างของพระผู้เป็นเจ้า ท่านผู้ชมครับในสัปดาห์หน้าเราจะมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคย ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมและในช่วงต่อไป ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับสิ่งที่น่าสนใจ และตามด้วยคุณอริยามินยีในช่วงกินดีมีคุณค่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ